อัดคลิปแล้วนะ
แต่เอาเลย
เอา แป๊บหนึ่ง เออเลยอีก โอ้โหปัญหาเยอะจังเลย เออเลยอีกโอ้โหอย่างชอบ จะได้ไปเนี่ย ขอสายแล้วเสียบใหม่ โอเคโดนกดเลย
ได้พวก ในระหว่างที่มึงหายตัวไปกูก็นั่งอ่านแชทโลกแล้วกูก็เจอโปรไฟล์ของผู้หญิงที่เขาถ่ายรูป
ฮะเช็ดโลกไงอ่ะ
กูที่อธิบาย ถ้าเกิดมึงอ่านปุ๊บมึงอธิบายไม่ได้เดี๋ยวกูเถียงเหี้ย
โอเคเป่งเป้ง
ถ้ากูบอกว่ากูเถียงมึงก็น่าจะรู้แล้ว ไม่ ว่า
เอา
อ่ะเอาละกูขอปะ
ออฟอีกแล้ว
กูป่าดีกว่ากูไปออฟละ
เอา โอ้โหเดจาวู เลิกไงวะเนี่ย
มันก็แค่กดไปที่แผนที่เออนั่นแหละจังเกิน
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมีคนเปิดไมค์
เฮ้ย แครี่เปิดไหมฟังหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวรถไอติมกันเนี่ย
แบนรถไอติม
หายแล้วบอลเล่นเรือ เรือ เพื่อนไม่เจ็บ
ถ้าเกิดจะให้เราป่านี่เราเดจาวูได้หลายตัวเลย
เอาที่มึงต้องการเลยพวก
พี่ซานิดเราไม่มั่นใจมันว่ะซานิดแต่เอาดีกว่าแรงบี
ผมเล่นตัวตั้งป้อมนะตัวมันจับบ้างก็ได้
โอเคครับพี่ <laughs> มึงได้ยินเสียงพี่เขาปะ กดเลยซานิด
เฟลด้ามเล่นตัวนี้
เอาค้างครับผม ไอ้โดน
ฮะ
มันได้ยินเสียงเขาปะ
ได้ยินกูได้ยินอยู่แต่กูได้ยินโคตรเบาเลย
ที่อ่าน
หยาน เช็ด โอ้โหบัตเตอร์ไฟ
กูอยากให้เพื่อนคืนพอ
แล้วว่ามีแต่ลุม น่าจะลุมซานิดแพ้ลุมอ่ะ ถ้าโอ้สวยแล้วโดน
แล้วมึง
ไหวเหรอโดน
ฮะ
ไหวเหรอ
ตัวอะไร
ทาร่า
ลาล่า
เฮ้ยทาร่าโลมนี่หว่า
ลาล่าโล
หยานไหวเปล่า อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอีกอ่ะ
ที่ไหนเอ้ย
อะไร
แหม มาก
<laughs> รับไปก่อนก็ได้
แหมกูดูมา
<laughs> รับก่อนก็ได้
ถ้าเกิด ถ้าเกิดกูรับที่สายกูกับมึงจะหลุดทันทีเลยนะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวจังหวะตายค่อยโทรใหม่ก็ได้
จังหวะตายถ้าเกิดมึงโทรไลน์มากูว่าหลุดเกมนะไอ้เหี้ย
โอ้ <laughs> ทำไมการอันนั้นมันยากลำบากเหลือเกิน
การโทรมันช่างยากลำบาก
ไม่ การที่เราจะเล่นเกมนี้มันเป็นอะไรที่ช่างเราน่าลำบากเหลือเกิน เฮ้ย แวนเวทเหรอน่ะ โอ้ย อะไร อะไรเขย่า ไอโดนอะไรเขย่า ไอโดนอะไรเขย่าเปล่า อะไรเขย่า
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่าสอนไม่เป็น
โอ้โห
โอ้ฝั่งนู้นไม่มีโลมอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวฝั่งนู้นไล่โลมนะ แล้วกู
เอออย่างด้วย
เอ้า ทาร่า เอาเจริญทาร่าออกรองเท้า
ไป โน้ต
ยังไม่รู้หรือเปล่าว่าตัวเองเป็นลม
เพื่อนกูไม่จะด่าเอ้ยดาราเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย เวทฟ้าว่ะ เมดกับโลมเราไปเวทฟ้า ทิ้งแครี่ให้โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว เกือบโดนเอนจอยซอยแล้ว ผมไม่กล้าเปิดเกมเพลง อะไรวะ เสียงเกมสูงนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงมัน เฮ้ย เมดไหวปะเนี่ย เฮ้ย ไม่โดน งามมาก ตูม เรียบร้อย งาม หวังว่าการลงแรงครั้งนี้จะงามนะ ดน เรียบร้อยลูกพี่
ว่าไม่น่าเลยนะ
หวังว่าจะราบรื่นขอร้อง เดี๋ยวดูป่าฝั่งนู้นสิ โอ้ป่าฝั่งนู้นไม่ไปถึงไหนเลยเฮีย
ไอ้แม่กูตะอุ้มด้วย
ชีดป่าฝั่งนู้นยังเวล3เลยอะ เอาเวล4แล้ว ฮะ ป่าฝั่ง อ๋อ ตกใจ ไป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  โอเค โอเค เดี๋ยวไปตีดีกว่า โดนเลือดไหวไหม มาช่วยตีหน่อย ไม่แต่เราว่าไม่ต้องช่วยหรอกเราไหวอยู่ โอ้แต่มันตีเร็วมากเลยนะเนี่ย
เกินไป
ไม่ต้องชมครับผม
โอ้โห
แหลกแหลก
เฮ้ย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 ปั่นโดนคลิปชิเอ้ย ยกหน่อยเพื่อนยกหน่อย ทำไมเพื่อนไม่ยก นี่เนี่ยปั่นเลย
ตีตีตี
เอ้า ใครฆ่า แล้วทาร่าออกอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอโดนเห็นทาร่าปะ
ทาร่า
เฮ้ย
อาล่าไม่เอาของกูไม่คม
เปลี่ยนของแป๊บ
แล้วเรื่องนี้น่าจะกำลังด่ามันยับอยู่เฮ้ยดารามึงออกของโลกมันจริง
มันออกไกอานั่นน่ะใช่ไหมน่าจะไกอาเนาะ
เหี้ย กูไม่ เหี้ยอะไรของกู
ชีด ทาร่าออกรองเท้าไม่หมดไปออกไกอาแล้ว
เหี้ย
ไหวปะน่ะ
แต่เป็นไปได้
<laughs>
ได้อยู่เว้ยยังไหวอยู่ ไหวแหละไหว
เอองาม งามงาม ตีป้อมกลางได้สบาย โอ้แต่ทำไมในไอ้นั่นมันกระตุกจังเลย
ได้ตัวเอง ไป
ไหนบอกไหวไงโดน
กูเหรอ โอ้ยเจ็บว่ะ
2 คิวแล้วโดน
โอ้ยทำไมกูเจ็บว่ะโอ้ยกูเจ็บว่ะโอ้ยโอ้อาอา ยิ่งหวานแล้วไงกู
ตีมังกรอยู่มั้ง
ไหว
ไม่ตีด้วย
จะวุตลอดเลย
ชิบหาย แล้วจะทำยังไงดีทีนี้สวัสดีครับพี่ชายแรงนะเฮ้ยแรงนะเฮ้ยแรงนะเราอะ
กูรู้ว่า
เดี๋ยวก็ไปอยู่แล้ว มันจะกูเกิด
ตอนนี้มันติดคำหยาบมาจากโรงเรียนแล้วเดี๋ยวระวังช่องบินไม่ใช่อะไร ไอโดนทำไมไม่เอาต้นไม้มา ไอโดนทำไมเองไม่เอาต้นไม้มาเพื่อน ไอโดนมึงไม่เอาต้นไม้มาวะ ไอโดนทำไมเองไม่เอาต้นไม้มาวะ
เออต้นไม้มาดูจาน
ขอร้องทำไมไม่เอาต้นไม้มา โอ้ทำไมบัสจนจังเลย พี่มาแล้วน้องมาแล้วน้องชิบ เอ้ยไปตายตึงๆ
แล้วอ่ะแล้วก็เกิดตัวต้นไม้มาใช่ไหม เพื่อนเดี๋ยวแกก็ถึง
ไม่อยากโม้อันตีใส่คลิปโอ้โหเทียบเกิน
คนนี้กูตก วิ่งให้เร็วกว่านี้กูตกวิ่งให้เร็วกว่านี้กูตก
เปิด frame rate สูงดีกว่า จากปีเขาวง
เกือบได้เป็นแผลเกือบทำละ
ลื่นขึ้นด้วย ไปไปไป ไปไปไปแล้ว FPS ไปแล้ว
ว้าวบอกว่าตัวเองว้าวบอกว่าตัวเอง
ครับ
ว้าวบอกว่าตัวเอง โอ้โหโอ้ยปาก นะ
เนี่ย โอ้ my god
ก็ไม่มี
ทีมป้อมมาเลยเพื่อน
ปกติ
ตีมันเลย
ป้อมยิงแรง
บัสมาเลยเพื่อน
จังหวะ ล่าง พยายามเปิดปิดรอบไปครับจังหวะที่ปล่อยคิวว่าไปแล้วครับ
กลายเป็นนักพากย์ซะแล้ว
จังหวะนี้เปิดสกิล จังหวะนี้
ทุ่มไปด้วยวาตีนะครับ จังหวะทาร่าเติมตีก้าแต่อลูอินแล้วนะจังหวะที่
อีแน่เอ้ยเคลียร์คลิปตึงๆเอ้ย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 ไอ้โดนไอ้โดนโอ้โห
มันคิกซี่ ไปแล้วครับแล้วก็เปิด
โอ้โห perfect
ตันตีไปจังหวะนี้แวน
นี่ครับ
ตอนนี้อลูอินไล่ตามแวนไปด้วยความ
แต่ก็ไม่ตามไปแล้วก็แต่ที่ฝากเอาไว้จังหวะนี้แต่ก็ทำทอดกับที่อารมณ์นะครับ
เฮ้ยเราว่าเราตีม่วงดีกว่า
พูดง่ายๆว่าหลอยป้อมแม่งเลยนะฮะโอเควิชั่นคอมพิว
เฮ้ยเอ้ยไอ้โดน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 
จังหวะนี้ซานิดกำลัง
มาช่วยตีม่วงหน่อยเฮ้ยไอ้หยานไอ้หยานอยู่คนเดียวไอ้หยานอยู่คนเดียว
มาเลยนะ
อุ้ยแวนมาด้วย
จังหวะนี้อะไร
เที่ยเจอแวน
เอ้า
ไม่กลัวครับจังหวะนี้กระโดดจ่อหัวเที่ยไปเที่ย
โดดใส่เฉย เอ้ย
เจอไปยิงไอ้นี่เขาจังหวะนี้
ไอ้
อยู่แล้วครับจังหวะนี้ เขาแต่ว่าจะเรียกไม่ทันนะครับโอ้
โอ้ไอ้โดนทำไมเองโดดใส่หัวเรา ทำไมเหมือนมันรู้ว่าเราจะลุมมันวะ เนาะ มันรู้ว่าเราจะลุมมันเลยอ่ะ โอ้โหมันรวมใจมา4คนเพื่อที่จะมาถล่มป้อมบนเรา
ไม่คือมันตั้งใจ
จะปิดป้อมใช่ไหมเนี่ยฮะจะปิดป้อมใช่ไหมเดี๋ยว
มันเอา
ไปเอาบัฟแดงก่อน
มัน
เฮ้ยในเมื่อมันอยู่4คนเดี๋ยวเราไปเอาไอ้เหลืองก่อน
เอา
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ชัดดาวตึงๆครับผม
จังหวะนี้นาระยะอยู่คนเดียวตรงล่างจังหวะนี้ซานิดกัน
ไอ้ว่าแดง
โอ้ไอเหลืองไม่ทัน
มึงไปตีไม่ทันพวกมึงกลับมา
ทันไหมเนี่ย โอ้ไม่ทัน เฮ้ยทัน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 ดิทันทัน
ไม่ได้
โอ้ไม่ทันโอ้
ไอ้เหี้ยแก้ว
เออน่านะพวกของมันแปลกๆนี่ไงดักใน
โอ้ยสวยแล้ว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 สวยสวยสวยแล้วเอ้ย สักทีสักทีแหม เดี๋ยวทาร่ากำลังจะมาเดี๋ยวก่อน แยกส่วนไปซะ
จังหวะนี้ดูดีบอก
สวยแล้ว มันมากัน2ตัวเลยเพื่อนช่วยด้วย มันจะมาปิดป้อม
แม่ดาวก็จังหวะ
เปิดอันตีของสั้น
ไอ้ อยากที่จังหวะนี้ อลินบอกให้เพื่อนในทีมช่วยกันตีดักกันเลยอยู่นะครับผมจังหวะนี้ตีแล้วก็ตี กันนะจ๊ะนะครับ แต่ผมมีลาของเงาแปลกๆว่า
<laughs>
จะได้แม่ก็
มันตีเหลืองอยู่ไว้เชื่อกู
ล้านกันนะครับ
นั่นพูดคำหยาบเนี่ย
จังหวะนี้ ตา ตาที่ผมจังหวะนี้ผมเห็นแล้วก็ตาหลามันมาแล้วจังหวะนี้
เออ ทาหลา
ไปให้เร็วที่สุดในชีวิตนะครับ
ทำไมมัน
อืมอืม
จังหวะนี้จะเปิดก็แล้วก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแน่ตายแน่โอ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
จะ
โอ้โหตัวถ่วงจังจัดเลยเอ้ยโอ้โหเลือดบัฟเฉย
เดียวเลยก็ต่อครับแล้วก็
โอ้โหคราวนี้ครับเซริก้าครับ
ได้ จังหวะนี้แต่ตีไปที่บล็อกแต่ก็ตายอยู่ดีจังหวะนี้เดี๋ยวก็ไปต้องเจ็บเสีย
<laughs>
หลอดที่
โอ้
จังหวะ ครับ จังหวะนี้แดนเจ็บเอ็กไปได้ครับผม เจ็บกว่า
โอ้โหโคตรตัวถ่วงเลยอะโอ้ยังแหลกไอโดนยังแหลกเลย นี่ขนาดเปิดโหมด frame rate สูงนะเนี่ย ยังแหลก ปิดหมอกดีกว่า เออปิดหมอกดีกว่า แล้วตัวถ่วงจัดๆเลย อืม ตุมตุมตุมปิ้ว
จังหวะนี้ในเกมอยู่ใน
โอ้ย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 
การที่เปิด
โอ้โห โอ้โห FPS ลดเฉย
ครับ
เอ้ยเดี๋ยว FPS เราลงอ่ะ อุ้ยโอ้โห ปิงเราปิงได้ไงอ่ะ speed ของเกมไม่คงที่เปิด
จังหวะนี้อดีนสั่งโจมตีครับ
ใครก็ได้เปิดหน่อยดิ
โอเคดินเปิดแล้วครับจังหวะนี้เขาตายครับ
โอ้มันมากมันมากมันมากโอ้อะไรวะเนี่ย ฆ่านาตยาได้เฉย
เอ้าอันนี้เป็นแบบนี้ ทำ
คือ
โอ้ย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 
ไหวป้อม
เหลี่ยมป้อมเลยเหลี่ยมป้อมเหลี่ยมป้อมเหลี่ยมป้อมเร็ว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 
โอ้ย
ไอคลิป
ทันหน้าทันหน้า
ไอคลิปเร็วเร็ว
ใครก็ได้
อีก10 วิไปเลย
ป้อมหน่อยใครก็ได้ป้อมหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอบัส นาตยาเกิดก่อนยิงเลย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  โอ้ยสวยแล้ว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 โอ้อยู่ทันด้วย
แล้วแล้วก็ บ้านแตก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 
<laughs>
บ้านแตกบ้านแตก
เออ
ไปภายในเวลาอันสั้น
<laughs>
ไฟเดียวรู้เรื่อง
<laughs>
ตายหมดตีแล้วแต่พวกผมเหลี่ยมบ้านนะ
เหลี่ยมป้อนอย่างเดียว
บอกเลยมาเจอกับพวกเราเรามีศักดิ์ศรีหมดถ้าเจอฝั่งนู้นไม่ตายหมดตี้เราจะทำบ้านให้
เก่งเป้ง อีกเกมเป้า พี่น้อง
แล้วก็นะ ขอดูหาแม่ก่อน
เออโอเคโอเค
แป๊บนึงกูโทรหาแม่ก่อนแป๊บนึง
วางเลยวางเลย คะแนนที่สี่
อ่ะ
คะแนนที่สี่ ว้าว ดีมากเลย โอเค กดไลค์ให้ทุกคน โอเคสวัสดี กากที่สุด ขอลาไปก่อนสวัสดีครับฟิว